ประมูลวันนี้นะครับลงตามหน้าหนังสือพิมพ์เลย
อืม
นะครับว่ามีการไปสัมภาษณ์กสทช.นะครับเรื่องของการประมูลตัวคลื่นความถี่นะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
นะครับไตรมาสหนึ่งปีหน้าเหมือนมาตามนัด ถ้าอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้นะครับพี่เคยออก paper ก่อนหน้านี้เรามาเล่าให้นักลงทุนฟังเนาะว่าคลื่นความถี่ที่จะเอามาประมูลรอบนี้มันคือคลื่นความถี่ของ เอ็น ที
ครับ
นะครับหรือว่า ที โอ ที กับ แคท เก่า
อืม
นะครับเขาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเคยเป็น regulator หรือว่าผู้คุมกฎ
ครับ
นะครับแต่ตั้งแต่มีกสทช.มาแล้วเนี่ยมันกลายมาเป็นว่า ที โอ ที กับ แคท หรือว่า เอ็น ที เนี่ย
อืม
มันกลายเป็นผู้เล่น
ครับ
นะครับเหมือนกับตัว Advance กับตัว True
กลายเป็นคู่แข่งไปเลย
กลายเป็นคู่แข่งแปลว่าไอ้ตัว สเปกตรัมที่เขาเคยได้มาฟรีๆนะครับมันเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว license มันหมดอายุ
ครับ
ตามตัวกฎหมายเนี่ยมันจะต้องคืนให้กับกสทช.
อืม
กสทช.จะต้องเอาคลื่นที่ เอ็น ที คืนมาเนี่ยเอาออกไปประมูล
ครับ
คลื่น สอง สามอันนะครับที่ เอ็น ที มีอยู่แล้วใบ license กำลังจะหมดอายุในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้านะครับก็คือสามคลื่นที่ไอตัวเอ่อ True Advance ใช้อยู่
อืม
True ใช้สองคลื่นนะครับแปดห้าศูนย์นะครับกับ สองพันสาม
ครับ
นะครับอันที่จำไว้ก่อนนะอันที่สองนะครับ Advance ใช้ตัวคลื่นความถี่ สองพันหนึ่ง
อืม
หมดพร้อมกันในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบห้า
คือปีหน้า
คือปีหน้า
ครับ
หลักการประมูลเหมือนที่เราบอกเลยมันต้องเอ่อนับย้อนหลังออกมาหกเดือนก่อนไอ้ตัวใบ license จะหมดอายุ
ครับ
นะครับแปลว่า time frame ก็จะอยู่ในไตรมาสหนึ่งไม่ก็ไตรมาสสองเนี่ยไม่หลุดจากนั้น
อืม
นะครับมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมกสทช.ถึงออกมาพูดว่าวันนี้จะมีการเอ่อในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้าจะมีการประมูลคลื่นความถี่นะครับ
ก็เป็นไปอย่างที่พี่บอลคาดเอาไว้ก่อนหน้านี้เป๊ะ
ก็มาตามนัด
อา
ครับก็มาตามนัด
ครับ
ครับแล้วยังไงต่อนะครับเหมือนที่เราฟันธงไปก่อนหน้านี้ว่าตัวโอเปอเรเตอร์เนี่ยคงกลับไปเอาคลื่นความถี่ของเขานะครับ Advance กลับไปเอา สองพันหนึ่ง
ครับ
นะครับ True กลับไปเอา สองพันสาม แต่ไม่เอา แปดห้าศูนย์
อืม บอกชัดเลย
บอกเดี๋ยวพี่เล่าอย่างนี้ก่อน True จะไม่เอา แปดห้าศูนย์ นะครับอันนี้เขาก็บอกกับนักลงทุนเอ่อบอกกับนักนักวิเคราะห์มาด้วยแล้วก็หินกับนักลงทุนด้วยนะครับว่าจะไม่เอา แปดห้าศูนย์ ถามว่าทำไมเพราะว่าตอนนี้ True เนี่ยมันคือบริษัทที่รวมร่างกันเนาะระหว่างดี
อืม
แท็ก กับ True
ครับ
นะครับนั่นแปลว่า แปดห้าศูนย์ ก็คือคลื่นสั้นนะครับคลื่นความถี่
อืม
เจ็ดร้อย แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย เนี่ยมันคือคลื่นที่มีอยู่ซึ่งตัว True เนี่ยมีอยู่เยอะมากอยู่แล้ว
ครับ
นะครับพอรวมกับ ดี แท็ก คลื่นความถี่เนี้ยมันเยอะอยู่นะครับทั้ง
อืม
เจ็ดร้อย เก้าร้อย เขามีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แปดห้าศูนย์ เลยไม่จำเป็น
อ๋อ
พอไม่จำเป็นแปลว่าอะไรฮะก็แปลว่า save cost ในการเช่าตัว เอ็น ที ตัวแรกก็นะ
ครับ
คือไม่เอาเลยไม่กลับไปประมูลเลยนะครับอันที่สองนะครับตัว
อืม
True จะกลับไปเอาแค่ สองพันสาม เหมือนตัว Advance ที่กลับไปเอา สองพันหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่ามีลูกค้าในแง่ของ สามจี สี่จี ใช้อยู่
อืม
นะครับ แล้วยังไงนะครับ มันส่งผลเอ่อ benefit กับกลุ่มนี้ยังไงนะครับ ปัจจุบันนะครับเขาเช่าคลื่น Advance ก็เช่าคลื่น สองพันหนึ่ง กับ เอ็น ที
ครับ
นะครับ จ่ายอยู่ประมาณ สี่พัน ล้าน
ทั้ง สอง คนใกล้เคียงกัน อะ ตัวเลข
อ่า เดี๋ยวเอาใกล้เคียงกันแหละเอ่อ True เนี่ยจ่ายประมาณ ห้าพัน ล้านต่างกันนิดหน่อยนะครับด้วยความความถี่คลื่นที่มันมันต่างกัน
ครับ อืม ค่าเช่าเนี่ยนะ
นะครับ ใช่
ต่อปี
ต่อปี
ครับ
สี่พัน ห้าพัน ล้านนักลงทุนจำแบบนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นถามว่า benefit เกิดจากอะไร การไปประมูล
ครับ
นะครับ การประมูลรอบนี้ สองพันหนึ่ง กับ สองพันสาม เราคิดว่าราคาต่อเอ่อเมกะวัตต์นะครับ จะใกล้โทษทีเมกะเฮิรตซ์ไปโรงไฟฟ้าเลย
ครับ
เมกะเฮิรตซ์จะใกล้เคียงกับคลื่นความถี่ สองพันหกร้อย ที่เคยประมูล ห้าจี
อืม
ทำไมเราเอาแบบนั้น เพราะว่าการแข่งขันไม่แรง
ครับ
ตอนประมูลในตัว สองพันหกร้อย ห้าจี ตอนนั้นเนี่ยก็มีแค่ Advance กับตัว True มี เอ็น ที เข้ามาก็แบบเหลือบๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันรอบนี้เราก็คิดว่ามีอยู่แค่ Advance กับ True ถ้าเป็นแบบนั้นราคาที่เขาไปเอาเนี่ยมันคือราคาตั้งต้น
อืม
นะครับ ตั้งต้นก็คิดง่ายๆนะครับว่าหนึ่งเมกหนึ่งเมกะเอ่อหนึ่งเมกะเฮิรตซ์เนี่ยเราคิดว่ามาสักสองร้อยล้านนะครับ True เนี่ยจะต้องจ่ายตัวสเปกตรัมเนี่ยประมาณ
อืม
หมื่นสองพัน
ครับ คือ
Advance อ่า
จะเอากี่เมกะเฮิรตซ์
หกสิบ
เบส เลย
อ่าคิดง่ายๆว่าเอาเอาคลื่นความถี่ที่เขาใช้อยู่
ครับ
นะครับก็ใช้อยู่หกสิบก็เอาหกสิบมาอาจจะน้อยกว่านี้นะ
คูณ อืม
อาทิตย์ก็คูณง่ายๆเลยเอาเอาสองร้อยคูณอ่าหกสิบมันก็หมื่นสอง
ก็คือสอง หมื่นสองพันล้าน
อ่าก็กลมๆ
ครับ
Advance มี สองพันหนึ่ง มีน้อยกว่าตัวตัว True มีแค่สามสิบเมกะเฮิรตซ์ก็หายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็เหลือ หกพัน
ครับ
ถามว่าแล้ว cost พวกนี้มันจะเกิดจากอะไร depreciation
ครับ
ตัด depreciation ของ True ปีหนึ่งแปดร้อยจ่ายไอ้ตัวค่าเช่า ห้าพัน save cost เท่าไหร่
โอ้โฮ
Advance เหมือนกันเลยนะครับไอ้ตัว ดี พี ก็จะต่ำกว่าตัว True ของ True แปดร้อยใช่ไหม Advance ก็สี่ร้อย
โอ้โฮ นี่มันคือปกติคุณจ่ายค่าเช่าปีหนึ่งอะ สี่พันล้าน แต่พอคุณประมูลคลื่นมาแล้วคุณเอาไอ้ต้นทุนทั้งหมดหาร สิบห้า ถูกไหม
อืมถูกครับ
มันจะตกปีหนึ่งไม่ถึงพันล้าน
แปดร้อยกับสี่ร้อยใช่
คุณ save ได้อย่างน้อย ๆ อะ สามพันล้าน
ใช่
โอ้โฮ
นี่แหละครับคือทำไมเราถึง bullish เรื่องของการประมูลรอบนี้
ครับ
ครับนักลงทุนคงถามว่าเฮ้ยทำไมมันแบบราคามันดูต่ำก็เพราะมันไม่มีการแข่งขันแล้วนะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสาม มันจะไม่เหมือนเคสที่แจ๊สเข้ามานะ
อืม
รายใหม่เข้ามาได้นะครับไม่แปลกแต่ต้องเอาเข้าเข้ามาแล้วได้คลื่นความถี่ที่เราเรียกว่าคลื่นความถี่ต่ำเอ่อเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยถามว่าทำไมได้แบบแจ๊สเลยตอนนั้นที่แจ๊สได้ก็คือตัวเก้าร้อยเนาะถ้าที่จำได้ทำไมเขาไม่เอาไอ้คลื่นยาวเพราะว่าไอ้คุณสมบัติคลื่นเนี่ยมันดีมากสำหรับตัวคลื่นสั้น
ครับ
นะครับมันมาปุ๊บเนี่ยมันลงทุนแค่เอ่อลงทุนเท่ากับไอ้ตัวคลื่นยาวนะแต่ได้ coverage มากกว่าสามเท่า
อืม
ถ้าที่เป็นรายใหม่อาทิตย์ก็ต้องทำแบบนี้เพราะว่าอาทิตย์ไม่สามารถจะแข่งกับคู่แข่งที่มันเป็นเอ่อคนที่อยู่ในตลาดเดิมอย่าง Advance กับตัว True ได้ละมาถึงก็ต้องลุยแบบนี้แต่นี่มันคือประมูลคลื่นยาวไง
ใช่ คือไอ้เนี่ยมันมีประเด็นเหมือนกันพี่บอล
ครับ
เพราะว่าตอนนี้พี่บอลมองว่าเฮ้ยมันมีคนเข้ามาแข่งกันแค่สองคนก็คือ Advance กับ True
ครับ
แต่ทีเนี้ยคนเขาก็มองว่าเฮ้ยถ้ามันมีแจ๊สเข้ามาป่วนมันจะทำให้ราคามันเปลี่ยนไหมก็คือพี่บอลก็วิเคราะห์เลยว่าเฮ้ยถ้ามาไม่กล้าเอาแน่นอนคลื่นความถี่สูงเนี่ย
อืม ถูกต้อง
จะเอาความถี่สั้นเพราะลงทุนน้อย
ถูกครับ
ตั้งเสาห่างได้
ถูกครับ
ใช้ในต่างจังหวัด
ถูกครับ
แต่ไอ้คลื่นความถี่สูงเนี่ยต้องลงเสาเยอะ
ถูกครับ
แจ๊สไม่กล้าเล่นแน่นอน
ถูกครับ นอกคือแจ๊สเนี่ยไม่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 ได้เล่นอยู่แล้ว
อืม
พูดถึงว่าคนที่ใกล้เคียงกับแจ๊สจะเข้ามา logic มันก็ไม่ได้ว่าคลื่นยาว ข้อสองมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีหรือเปล่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเลยนะ
ครับ
เรามาทำ สามจี สี่จี ถามว่าจะไปเอาไอ้ตัว อาร์ พี ยู uplift จากไหน
อืม
ก็ไม่มีอีก
อืม
เพราะฉะนั้น logic ของเราก็คือว่ารายใหม่เนี่ยยากมากที่จะเข้ามา logic มันไม่ได้หนึ่งคือมันไม่ได้เป็นการประมูลเพื่อเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมี อาร์ พี ยู uplift ไม่มี
อืม
มันคือขึ้นไอ้ตัวเทคโนโลยีเดิม
ครับ
สองคลื่นยาวลงทุนก็เยอะมาก แล้วจะมาแข่งกับไอ้ผู้ผู้ประกอบการรายเดิมอย่าง Advance กับ True ซึ่งเขามีคลื่นความถี่ไม่แค่ สองพันหนึ่ง สองพันสาม เนี่ยเขามีแบบโอ้โหเป็นสิบคลื่น
คือคุณเข้ามาก็ตาย
ตายอย่างเดียวเขาลดราคาทีเดียวคุณก็ตายแล้ว
อ๋อก็เลยมั่นใจว่าจะเป็นแจ๊สหรือ เอ็น ที หรือใครก็ตามแต่ที่จะเข้ามาแข่งรอบนี้ <laughs> คือถ้าคุณเข้ามาแข่งอ่ะถ้าราคามันสูงเขาโยนให้เลยถูกไหม
ถูกครับถูกครับไม่ง้อเลย
ไม่ง้อเลย
ไม่ง้อเลย ก็จะคล้ายอาการเดียวกับแจ๊สนะครับ ตอนนั้นที่ทุกคนโยนให้เลย
ครับ
แล้วแต่ก็ไม่มีเงินจ่าย ก็กลับมาครับ
อ่ะชัดเจนครับสรุปเวลามีน้อย
ก็เป็น recommend ซื้อทั้ง Advance ทั้งตัว True นะครับ ไอ้ตัว True เนี่ยเราให้ สิบสามบาท ยี่สิบ Advance เราให้ สามร้อย Top Pick คือตัวตัว True ครับ
ครับผมอ่ะพูดง่ายๆคือวันนี้หุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยสามตัวนี้ซื้อได้หมดอ่ะ
ครับผม
เท่าที่ฟังนะ
ใช่ครับ
Advance ก็ซื้อได้ True ก็ซื้อได้ InTouch ก็โอ้โหปันผลสูงขนาดนี้วันนี้เมื่อวานโดนกด
ครับ ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้น่าจะดีดขึ้นมานะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ